สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM Channel นะคะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ มุ้งดักปลาค่ะ นี่ค่ะ เราซื้อมาจาก lazada นะคะ ส่งรวดเร็วทันใจค่ะ สั่งสั่งเมื่อวานวันนี้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะ เราสั่งไปสิบชิ้น เอ่อ มุ้งดักปลานี้อันละ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เจ็ดสิบห้าบาท มีเยอะมากเลยนะคะใน lazada ให้เลือกค่ะ แต่ PARADEE FARM เลือกอันนี้เพราะว่ามันมีรูตรงกลางที่สำหรับเอาปลาออกง่ายนะคะ ที่ดูจากรีวิวใน lazada นะคะ เราสั่ง สิบ ชิ้นค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รวมค่าส่งทั้งหมด แปดร้อยสิบสี่ บาทค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะนะคะ นี่ค่ะ เราซื้อมาสิบอันนะคะ นี่ค่ะ เราซื้อเอามาดักกุ้ง ดักปลา ดักหอยค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่อยู่ในคลองเรานะคะ นี่ค่ะ ห่อใส่ถุงมาอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าที่เราซื้อมาจากร้านตาแอนอีกนะคะ ซื้อมาจากร้านตาแอนอันละหนึ่งร้อยบาท ค่ะ เล็กกว่านี้นะคะ อันนี้หนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ใหญ่ มีทั้งหมดกี่ช่องเข้า เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดช่องนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่อาหารปลาข้างในนี้นะคะ แล้วเราก็มัด นี่ค่ะ มัด มัดตรงตูดนี้นะคะ แล้วก็ใส่อาหารปลา ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ มุ้งดักปลา ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ซื้อได้นะคะที่ lazada ค่ะ มีหลายขนาดหลายรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวนับก่อนว่าซื้อมาสิบอันครบไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบนะคะ ตรงตามปกค่ะ ครบ